ใกล้เคียงไว้ใกล้เคียงไว้
เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนทหารพรานกองทัพบกครับได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมกับระบุข้อความว่าทำไมต้องมีหลักสูตรการฝึกคำตอบคือเพื่อความเป็นมาตรฐานเดียวกับกองทัพบกครับซึ่งในคลิปครับเป็นการฝึกความชำนาญการใช้อาวุธ RPG และปืนกลเบาแบบ M สองสี่เก้า
ใกล้เคียงไว้ใกล้เคียงไว้
แนวปืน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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางให้ดี
หินนุ่น บ้านเลย
อย่างไรก็ตามครับเมื่อนำมาเปรียบเทียบการฝึกของทหารกัมพูชาซึ่งเป็นการฝึกพลร่มแขนงขนส่งทางอากาศของกองพันคอมมานโดที่หนึ่งหน่วยปฏิบัติการรบพิเศษที่เก้าหนึ่งหนึ่งแห่งกองทัพบกกัมพูชาที่จังหวัดพระตะบองที่เคยบอกว่าหากมีการรบรอบสามเสียมเจอดีแน่เราจะบุกถึงกรุงเทพด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังนั้นเมื่อดูแค่การฝึกของทหารพรานไทยบอกเลยว่าต่างกันคนละชั้น
ใกล้เคียงไว้ใกล้เคียงไว้
ปืนแนวปืนแนวปืนแนวปืน เฮ้ยเฮ้ยวางให้ดี เอาจริงเลย นู่นก้อนหินนู่น บาดเลย